สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้จะพาทุกท่านไปดูงานก่อสร้างบอร์ดติดประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับงบประมาณ ให้ก่อสร้างบอร์ดติดประกาศในวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท วัตถุประสงค์ก็คือใช้เป็นที่ติดประกาศต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะเกี่ยวกับการติดประกาศบัญชีรายรับและรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้ง เดิมทีเราไม่ได้มี บอร์ดติดประกาศถาวรเราก็ใช้วิธีติดประกาศตาม กระดานแล้วก็เอายกไปวาง ตั้งไว้ที่นอกอาคาร มันก็มีปัญหามากเวลามีฟ้ามีฝนทำให้บอร์ดได้รับความเสียหาย ขนาดของบอร์ดติดประกาศนี้นะครับขนาดบอร์ดนี้กว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็ยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรอันนี้เฉพาะตัว บอร์ดที่ติดประกาศนะครับส่วน โดยรวมของขนาด ทั้งหมดก็คือ ขนาดจากพื้นไปถึงหลังคานี้สามเมตรแล้วก็ขนาดพื้นความยาวทั้งหมดนี้ ห้าเมตรด้วยกันนะครับ ขั้นตอนในการของงบประมาณ ลำดับแรกเราก็ประสานไปที่โยธาจังหวัดเพื่อให้ออกแบบแล้วก็ประมาณการราคาการก่อสร้าง เมื่อโยธาจังหวัดนะครับออกแบบให้เราแล้วเราก็ทำเป็นโครงการเสนอของงบประมาณไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหลังจากนั้นก็รอการอนุมัติงบประมาณนะครับ บอร์ดตัวนี้จะมีความพิเศษที่เราออกแบบเพื่อประโยชน์ในการใช้งานก็คือ กรอบอลูมิเนียมนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นบอร์ดทั่วไปก็จะมี ความกว้างไม่มากนักแต่อันนี้เราเลือกที่จะใช้ความกว้างให้มากนะครับขนาดของอลูมิเนียมก็อยู่ที่ หกเซนติเมตรคูณสิบเซนติเมตรนะครับหรือ หนึ่งจุดหก คูณสี่ นิ้วนั่นเองนะครับทำไมถึงเลือกกรอบอลูมิเนียมที่มีขนาด ต้องบอกว่าใหญ่พอสมควรเหตุผลเพราะว่าเอกสารที่เราประกาศนั้นนะครับมีขนาดหนา เช่นบัญชีรายรับและรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นก็มีขนาดหนาแล้วก็เราก็ออกแบบโดย นำเหล็กที่ใช้เป็นที่เก็บเอกสาร ในสันแฟ้มนะครับมายึดนะครับติดกับบอร์ดเพื่อนะครับเจาะ เวลาติดประกาศนั้นก็สามารถที่จะ ใช้ติดประกาศเอกสารจำนวนมากได้นะครับ เป็นการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างที่ สมประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ถาวรตลอดไป การออกแบบสวยงามและให้รับกับตัวอาคารด้วย สามารถติดประกาศได้ทั้งสองหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้พบกันในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ